สวัสดีพี่น้องนะครับ วันนี้ ก็มีพญาคางคกนะครับ กระโดดเข้ามาหาพอดีมาลุงจับขึ้นมาก็เบ่งท้องให้ดูนะครับ ดูตัวเลขนะครับ ก็แนวทางแบ่งปันวันนี้ลุงของเก่านะครับ จะนำพาพี่น้องมา ดูตัวเลขที่ ท้องของคางคกนะครับ ของเจ้าแม่อุทัยธานีอุทัยเทวีนะครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ แนวทางแบ่งปันนะครับ ในวันที่สามสิบ พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ก็ดูกันเอาเองนะครับ ตัวเลขที่น่าจะเป็น นะครับ ก็จู่ๆแกก็ ท่านก็กระโดดเข้ามาหานะครับลุงก็เลยจับมาให้พี่น้องดูนะครับ เรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ พี่น้อง ฝาก เอฟ ซี นะครับ ปากแกก็ร้องว่าออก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 นะครับ นะครับ ออกไหม จะออกตะเบงท้องสิ แกก็ตะเบงท้องขึ้นมานะครับ นี่ไง พี่น้องฝาก เอฟ ซี ด้วยนะครับ ด้วยแนวทางแบ่งปันนะครับ ที่ ท้องนะครับ ก็ แม่ ไทยนะครับแม่อุทัย ทีวีนะครับ ตัวเลขนะครับ น่าจะเป็นนะครับ ประมาณ อย่างไรนะครับ ดูดีๆนะครับลุง เห็นประมาณว่าเป็น ก็เป็นแปดสามห้านะครับ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมพี่น้อง นี่นะครับ อยู่ตรง นี่ตรงสะโพกเป็นเลขอะไรนะครับ ฝาก เอฟ ซี นะครับ ก็จะดูที่ตรงหน้าอกนะครับ นี่ครับ จะมีตัวเลขนะครับ ก็โดยความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ด้วยแนวทางแบ่งปันนะครับ แก่นี่นะครับ ดูดีนะครับ เป็นแปดสามห้านะครับ ตรงหน้าอกตรงนี้นะครับ ครับ ดูให้ดีนะครับ แจตะเบงขึ้นมานะครับ ให้เห็นจะๆเลยนะครับ ก็หลามือออกเองนะครับลุงไม่ได้ไปจับนะครับ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องด้วยนะครับ ก็คงจะ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับแนวทางแบ่งปันนะครับ นะครับ จะตะเบงให้ดูอีกแล้วนะครับ นะครับ ครับยังตัวเดิมนะครับ ที่เดิมนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมพี่น้อง ฝากเพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันนะครับซึ่ง สำหรับวันนี้นะครับ ฝากทุกท่านไว้ด้วยนะครับอ่า เดี๋ยวลุงจะถ่ายภาพนิ่งให้ดูนะครับ สวัสดีพี่น้องนะครับวันนี้ ก็มีพญาคางคกนะครับ กระโดดเข้ามาหาพอดีมาลุงจับขึ้นมาก็เบ่งท้องให้ดูนะครับดูตัวเลขนะครับ ก็แนวทางแบ่งปันวันนี้ลุงของเก่านะครับ จะนำพาพี่น้องมา ดูตัวเลขที่ ท้องของคางคกนะครับของเจ้าแม่อุทัยธานีอุทัยเทวีนะครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับแนวทางแบ่งปันนะครับในวันที่สามสิบ พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ก็ดูกันเอาเองนะครับตัวเลขที่น่าจะเป็น นะครับ ก็จู่ๆแกก็ ท่านก็กระโดดเข้ามาหานะครับลุงก็เลยจับมาให้พี่น้องดูนะครับ เรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะครับพี่น้อง ฝาก เอฟ ซี นะครับ ปากแกก็ร้องว่าออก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 นะครับ นะครับ ออกไหม จะออกตะเบงท้องสิ แกก็ตะเบงท้องขึ้นมานะครับนี่ไง พี่น้องฝาก เอฟ ซี ด้วยนะครับด้วยแนวทางแบ่งปันนะครับ ที่ ท้องนะครับ ของเจ้า แม่ ไทยนะครับแม่อุทัย ทีวีนะครับตัวเลขนะครับ น่าจะเป็นนะครับ ประมาณ อย่างไรนะครับดูดีๆนะครับลุง เห็นประมาณว่าเป็น ก็เป็นแปดสามห้านะครับ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมพี่น้อง นี่นะครับอยู่ตรง นี่ตรงสะโพกเป็นเลขอะไรนะครับ ฝาก เอฟ ซี นะครับ ก็จะดูที่ตรงหน้าอกนะครับนี่ครับ จะมีตัวเลขนะครับ ก็โดยความเชื่อส่วนบุคคลนะครับด้วยแนวทางแบ่งปันนะครับแก่นี่นะครับ ดูดีนะครับ เป็นแปดสามห้านะครับตรงหน้าอกตรงนี้นะครับ ครับดูให้ดีนะครับแจตะเบงขึ้นมานะครับ ให้เห็นจะๆเลยนะครับ ก็หลามือออกเองนะครับลุงไม่ได้ไปจับนะครับ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องด้วยนะครับ ก็คงจะ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับแนวทางแบ่งปันนะครับ นะครับจะตะเบงให้ดูอีกแล้วนะครับ นะครับ ครับยังตัวเดิมนะครับ ที่เดิมนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมพี่น้อง ฝากเพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันนะครับซึ่ง สำหรับวันนี้นะครับ ฝากทุกท่านไว้ด้วยนะครับอ่า เดี๋ยวลุงจะถ่ายภาพนิ่งให้ดูนะครับ ท่านให้แล้วนะครับฝาก เอฟ ซี พี่น้องครับนั่นนะครับตัวเลข ดูดีๆนะครับ เป็นตัวไหนอย่างไรนะครับดูกันไว้นะครับเพื่อเป็นแนวทางพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ ท่านให้แล้วนะครับฝาก เอฟ ซี พี่น้องครับนั่นนะครับตัวเลข ดูดีๆนะครับ เป็นตัวไหนอย่างไรนะครับดูกันไว้นะครับเพื่อเป็นแนวทางพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ ท่านให้แล้วนะครับฝาก เอฟ ซี พี่น้องครับนั่นนะครับตัวเลข ดูดีๆนะครับ เป็นตัวไหนอย่างไรนะครับดูกันไว้นะครับเพื่อเป็นแนวทางพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ ท่านให้แล้วนะครับฝาก เอฟ ซี พี่น้องครับนั่นนะครับตัวเลข ดูดีๆนะครับ เป็นตัวไหนอย่างไรนะครับดูกันไว้นะครับเพื่อเป็นแนวทางพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ ท่านให้แล้วนะครับฝาก เอฟ ซี พี่น้องครับนั่นนะครับตัวเลข ดูดีๆนะครับ เป็นตัวไหนอย่างไรนะครับดูกันไว้นะครับเพื่อเป็นแนวทางพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ ก็ฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับดูตัวเลขให้ดีๆนะครับ ก็ที่จุดที่มองเห็นก็ตัวเลขก็ประมาณนี้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านใครเห็นตัวไหนอย่างไรนะครับ ฝากไว้ที่แนวทางแบ่งปันนะครับวันที่สามสิบต้อนรับปีใหม่นะครับพี่น้อง ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านไว้ สำหรับคลิปนี้นะครับด้วยความเชื่อส่วนตัวและส่วนบุคคลนะครับ ก็ไม่สนับสนุนในเล่นการพนันนะครับตัวเลขที่มองเห็นจะจากก็น่าจะเป็นนะครับแปดเจ็ด หรือเป็น แปดหนึ่งหรือ ประมาณนี้นะครับก็พี่น้องดูเองนะครับก็เป็นแปดเก้าหกหรือ หกหนึ่ง อะไรก็ดูเอาเองนะครับลุงก็ดู ว่า เดี๋ยวจะหาว่าไม่ให้งมงายนะครับพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่แนวทางแบ่งปันนะครับ ลุงมองเห็นก็ ตัวเลขที่มองเห็นนะครับก็ประมาณ ว่านะครับด้วยความเชื่อส่วนบุคคลก็แล้วกันนะครับพี่น้อง ก็ฝากกันไว้ที่แนวทางแบ่งปันก็แล้วกันสำหรับงวดนี้นะครับขอให้ปังๆก็แล้วกันนะครับพี่น้องผู้เข้ามาติดตาม จะเป็นตัวเลขที่สอง หนึ่งแปดสี่หรือสองแปดสี่อะไรยังไงนะครับดู ก็คนมีดวงเท่านั้นที่จะได้นะครับ ใครเห็นเป็นตัวไหนอย่างไรก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับทักทายแอดไลน์นะครับใต้คลิปคอมเมนต์นะครับ ฝากพี่น้องด้วยนะครับ แนวทางแบ่งปันสำหรับ วันที่สามสิบธคหกสามนะครับวันนี้ขอให้พี่น้อง ผู้ที่มีบุญอนุโมทนามานะครับสำหรับพี่น้อง